สวัสดีทุกคน วันนี้ก็จะมีเรื่องมาเล่าสู่กันฟัง ก็คุณอมรรัตน์ โชติกุลอะไรเนี่ย นามสกุลอ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยด้วยนะครับผม เขาเรียกว่าลักษณะเหมือนโยนหินถามทางอะไรประมาณนั้นนะครับผม เขาบอกว่าเรื่องขายเหล้าพรรษาออกพรรษา แล้วก็วันมาฆบูชา ให้ขายเหล้าได้ตลอด ขายเหล้าได้ตลอด วันมาฆบูชา เข้าพรรษาออกพรรษา ตรงนี้ผมว่าน่าจะคงไว้เหมือนเดิมดีกว่านะครับผม เพราะบ้านเมืองเราเป็นศาสนาพุทธ ส่วนที่ให้เราเหล้าพื้นบ้านขายเสรี ลดการผูกขาดของนายทุน อันนี้เห็นด้วย แต่ในเรื่องประเพณีปฏิบัติ เข้าพรรษาออกพรรษา มาฆบูชา อันนี้ก็อยากให้คงไว้นะครับผม เพราะว่าเราเป็นคนไทย นับถือศาสนาพุทธ